ค่ะตอนนี้พี่เพนอยู่ที่สวนต้นมันญี่ปุ่นที่พี่เพนได้ปลูกขายยอดพันธุ์นะคะ แปลงตรงนี้เป็นแปลงสีม่วง Purple Sweet Rose พี่เพนตัดยอดขาย จนหมดแล้วค่ะแต่ทีนี้ปีนี้ฝนมันเยอะเนาะ ฝนมันชุกมากๆเลยค่ะ ก็ดูพี่เพนจะไถก็ไถไม่ได้เลย ปีนี้ยากมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะ แปลงนี้พี่เพนต้องปล่อยนี่จะ2 เดือนแล้วนะคะที่ทำอะไรไม่ได้ เพราะดินมันอ่วมน้ำมากเลยคือดินน้ำมันชุ่มเต็มที่อะค่ะ เราก็เลยลูกค้า แตงโมลูกค้า ฟักทองลูกค้าทั้งหลายแหล่ก็รอพี่เพนนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพี่เพนเหยียบดินให้ดูนะคะ ดินมันจะยุบลงไปเลยค่ะ คือมันชุ่มน้ำมากปีนี้ฝนทางที่สุรินทร์ทางลันแต้ค่ะสุดๆไปเลยค่ะ ฝนแบบเยอะมากเป็นเดือนๆนะคะเดี๋ยวพี่เพนเหยียบให้ดูนะคะว่ารถไถมันจะลงไม่ได้เลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยุบลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ยุบเป็นหลุมเลยค่ะ รถไถนี่ลงไม่ได้เลย ถ้าลงก็เละแล้วก็จมอย่างเดียวอะค่ะแล้วก็พวกวัชพืชก็จะไม่ตายด้วย ไถก็ยากอันนี้พี่เพนต้องรอเวลาอย่างเดียวเลย ก็เหมือนต้องปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้ว่างไป โดยปริยาย <laughs> เหมือนพักดินจริงๆพี่เพนอยากหว่านปอเทืองมากเลย ไม่รู้จะยังไงค่ะ อันนี้ยอดพันธุ์เราตัดเสร็จไปแล้วนะคะตัดขายไปเสร็จแล้ว ฝั่งทางนู้นเหมือนกันแต่ฝั่งทางนู้นไม่เป็นไรค่ะยังมีพืชหลากหลายผสมผสานมีมะละกอมี อ้อยคั้นน้ำ มีพุทราจีน หลากหลายเลยค่ะ ก็ไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งนี้พี่เป็นอยากไถมากแต่มันไถไม่ได้ ขนาดตรงนี้เนินๆนะคะเนี่ยดูดิยุบไปเลยเหยียบแล้วยุบเป็นหลุมเลย ยากมากปีนี้ทำอะไรก็ <laughs> ผิดไปหมดเลยฮะแต่ว่า พุทราสามรสพี่เป็นยังไม่ได้แต่งกิ่งนะคะตรงนี้จะแต่งไปต้นสองต้นฝั่งนู้นยังไม่ได้แต่งกิ่งเลย ก็ได้แต่ฝั่งนี้มันฝั่งผสมผสานเนาะ พี่เป็นวันนี้พี่เป็นมาเก็บ พริกค่ะเนี่ยก็ได้บ้างละ เก็บพริกปลอดสารอันนี้พริกหยวกนะคะ พริกหยวก ทางนี้จะรกๆหน่อยค่ะ พี่เพนไม่ซีเรียสเลยฝั่งนี้เพราะว่า ฝั่งนี้มันมีพืชหลากหลายไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไถทีเดียวเนี่ยค่ะ ก็จะมีพืชเลี้ยงพี่เพนก็นี่แหละค่ะ พริกได้เก็บขายทุกอาทิตย์เลยนะคะ พริกกับมะเขืออันนี้พี่เพนเพิ่งใส่พุทราสามรสไป ก็ ต้องรอเขาเติบโต คือเราไม่มีทุนเยอะอะค่ะ เห็นไหมต้นนั้นจะใหญ่แล้วค่ะ อย่างต้นนี้คือต้นใหญ่แล้ว ก็เทียบกับต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าพี่เพนทุนน้อย พี่เพนค่อยสะสมตังซื้อทีละเล็กทีละน้อยนะคะ โอ้โห ไม่ได้มา 2-3 วันฝนเยอะค่ะ ดูสิ พริกขี้หนูต้นใหญ่ถล่มเลยค่ะ ฝนเยอะก็ไม่ดีอย่างนี้แหละค่ะ ดูดิ พริกขี้หนู แย่ไปหมดเลย มะละกอพี่เพนก็ตายไปเยอะนะคะ ก็ ไม่เป็นไร สู้ๆกันต่อไป <laughs> โหแต่พริกที่เอามาปลูกสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ รอดละ พริกที่มาปลูกแซมแซมใหม่นี่รอดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะพุทรามันจะมีหลายหลายรุ่นมากเลยพุทราพี่เพน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็พามาดูสวนเนาะว่ายังไงมั่ง เละหมดเลย ยากจริงๆ ปีนี้ทำอะไรก็ยาก ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพุทราก็เดี๋ยวพี่เพนให้ดูพุทราอีกที พอโตเร็วนะคะ พอได้หญ้าปุ๊บแป๊บเดียวเอง ดูค่ะแตกดอกละ ก็พี่เพนจะบำรุงพุทราอย่างเดียวคือ เหมือนปลูกทิ้งๆไปก่อนนะคะพุทราสักปีหนึ่งทีนี้พี่เพนค่อยเอาจริง สักปีหนึ่งแล้วพี่เพนเอาจริงแล้วทีนี้ อันนี้ก็เนี่ยก็ได้อ้อยคั้นน้ำเดี๋ยวตัดไปเป็นยอดพันธุ์ แล้วก็ไถตรงกลางตรงนี้ก็เอาพุทรามาลงให้เต็มค่อยๆสั่งต้นพันธุ์ไปทีละนิดค่ะ ใช้เวลานิดนึงแต่ไม่เป็นไร เราได้เราได้ <laughs> เกษตรทุนน้อยค่ะ ต้องค่อยๆสะสมเงินไป เนี่ยค่ะ ต้นพริกสวยๆทั้งนั้นเลย พริกขี้หนูเก็บขายได้ทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ละ100-200ค่ะ เนี่ยค่ะพี่เพนไม่ได้ขายในชุมชนนะคะพี่เพนเอาไปขายที่เมืองอย่างเดียวเลย จะไปดูมะละกอฝั่งนู้น ขี้หนูดกมากเลยใบไม่มีเลย <laughs> ไม่มีใบเลยค่ะ มีแต่ลูก มะละกอ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนมากต้นพริกจะล้มหมดเลยนะคะ แต่ต้นพริกล้มพี่เพนก็จะไม่ยกขึ้นหรอก พี่เพนจะปล่อยให้มันแตกแขนงนี่พริกขี้หนู อวบๆเลยค่ะ นะคะ ถ้ามันล้มพี่เพนจะไม่ยกขึ้นพี่เพนปล่อยเลยเห็นไหมพอพี่เพนปล่อยนี่แขนงมันออกอีกเยอะเลยค่ะ นี่ได้อีกหลายต้นเลย อันนี้มะเขือเนาะ ค่ะ วันนี้ก็บ่นให้ฟังนิดๆหน่อยๆก็จะรกๆหน่อยเพราะมันเป็นทำอินทรีย์เนาะ จ้าวันนี้วันศุกร์ต้องเตรียมของขาย อยากกินมันเทศอร่อยๆตลาดเขียวอบจ.สุรินทร์นะคะสำหรับคลิปนี้พี่เพนสวัสดีจ้า